โอ้ พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมห้องจารย์หลอยแล้วพี่น้อง โอ้ ฝนแฮงหลาย น้ำท่วมจารย์หลอยแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ท่วมฮอดบ่อนนอนบาดนี้ ถอดฟืนถอดไฟเบิดแล้วบ่ แม่ เข้าห้องจารย์หลอยเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วเด้พุ้นน่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เข้าฮอดห้องเลย โอ้ย
ไปงับลงก่อนเด้อ สะพานไฟใหญ่งับลงก่อนนะเนาะ
เอาลงรถยาย เอาลงรถแม่ ลงรถ โอ้ย บ่แม่นเข้าห้องผมเบิดแล้วบ่ โอ้ย น้ำไหลเข้าห้องแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำเข้าห้องข้อย ตาย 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 ห้องข้อยบัดนี้
เริ่มแล้วต้องมีอะไร
โอ้ ตาย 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 ข้อยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เมี้ยนของก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนพี่น้องบัดเนี่ย โอ้ย ฝนจะได้มาโพดแท้บาดนี้ ตาย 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 โอ้ย ขนของออกนำกะบ่ทันพี่น้อง น้ำเข้าห้องหมดเลย เบิ่งดูบ่อนนอน ผ้าห่มหมอนมุ้ง โอ้ย เอาเบรกเกอร์ไฟลงแล้วบัดนี้ เออ เมี้ยนสายไฟก่อน ตาย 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 พี่น้อง ห้องนอนจารย์หลอย <laughs> มุ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันเข้ามาทางหน้าเลย โอ้ย โอ้ย ลากออกมาก่อน พุ้นน่ะ ทั้งเสื่อทั้งผ้า เออ เอา มาแล้ว มาแล้ว ลอยลงแล้ว เออ เดี๋ยวขึ้นเทิงนี่ละ ตอนนั้นมันหนัก เออ โอ้ย <laughs> โอ้ย ไปหาลาดปลาลงลีพุ้นกันสิบาทนี่ เอ้ย น่าจะทับกันที่หลังมาพี่ อัดมาทางพี่ โอ้ย
บ่ ปิ้นไม้ก่อน เอาตัวเปียกลงลูก ตัวมันแห้งมันสินั่นแห้ง
เออ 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 เอา โอ้ย ตาย ตาย คือทับผ้าห่มซะดิ คือบ่ไปไล่เงาซะดิ โอ้ย เบิดละบ่บาดนี่ เฮ้ย เก็บของนำก็สิบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่จักมันหยังแน่บาดนี่ น้ำบักหลายเลย เออ ก็สิเบิดแล้วล่ะบาดนี่พี่น้องเอ้ย ตาย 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 แม่ป้าว่าให้ย้ายห้องแล้วบาดนี้ เพราะเข้ายามฝนแล้วมันสิท่วมนี่ พ่อใหญ่ป้าว่าย้ายเข้าในบ้านห้องในพุ้น
จักเทื่อ
ห้องในพุ้นบ่
เออ
ห้องที่ไว้อันเครื่องดนตรี โอ้
ห้องกลองหั่นเด้
ตัวนี้มันบ่ได้แล้วพี่น้อง
อยู่บ่ได้ละ
อยู่บ่ได้แล้ว ต้องได้ย้ายเข้าไปแล้ว
กลางดึกเด้
อุตส่าห์ว่าเฝ้าหน้าบ้าน นอนนั่นอยู่นี่ มันได้เฝ้าหน้าบ้านนำว่าซั่น สิได้ย้ายเข้าไปในบ้านหมดแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ย
ไฟนั่นนะ บ่ได้กดสะพานยาก มันลั่นลงเองเลย
เอาลงเบิดแล้ว
มันลั่นลงแล้ว
โอ้ ตัวพุ่นน่ะบ่
สะพานใหญ่
อ๋อ เบรกเกอร์ใหญ่ลงแล้ว เอา ครับ ครับ เดี๋ยวฝนเซา มันนานนี่ก่อนจังสิย้ายเข้าไปทางในพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ตาย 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 ไปลัดปลาซะแล้ว คะแนวนี่ ไอ้ล้านไปไสเนาะ จ่าล้านเนาะ บ่
แล้วนอนเฮือนสูงมาแล้วสบายดีแล้ว
โอ้ แม่นแล้วเนาะ นอนเฮือนสูง ว่าอย่าไปสับเด้อ อย่าไปสับ อย่าไปสับ เพราะว่าดินมันกำลังแข็ง โอ้ย มันมาทุกทิศทางเลย โอ้ย เอาแต่เช้าเลยพี่น้อง นี่หม่องอยู่ จังได๋ละบาดนี่ มันไปบ่ได้แล้ว น้ำไหลเข้าเฮือนเลย ยายสิไปฮ้านบ่ เดี๋ยวผมสิเบิ่งละ เบิ่งอันห้องดอก สิ
แกะออกโลดเด้อ
แกะออกโลด ครับ ครับ
หรือสิเอาเตียงตัวนี้ไปนอน
เออ เดี๋ยวจะย้ายเอา เดี๋ยวผมสิเบิ่งเอา
เตียงตัวนี้ไปนอนพอดีปูเสื่อ
ครับ ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่ได้การแล้ว เดี๋ยวตากแดดออก ก็สิไปตากแดด
โอ้ เอาตัวไม้มานอน
ครับ ครับ
บ่อึดดอก
โอ้ จักหน่อยก็ลดดอก ให้มันเซาก่อน เฮ็ดจั่งใดฝนบ่ทันเซา มันบ่ลด ป๊าด ปีแรกเลยบ่ไปบ้านนี่ ครั้งแรกเลยบ่
บ่เคยมีจักเทื่อ
ครั้งแรกเลยที่ไหลเข้าห้องแนวนี้
กับอันบ้านหลังใกล้นี่
ป๊าด
แต่เก่าเพิ่นอันนั้นแหละ เพิ่น
แสดงว่าเขาเจ้าตันทางตันคลองแล้วมันก็เลยมาเนาะ
แต่เก่าบ่เคยเป็น
ครั้งแรกหรือว่าปีแรกพี่น้อง น้ำเข้าเฮือนได้ปานนี้
เข้าจ้า เทื่อจะมาเสยอยู่น่ะ
โอ้ นอนหลับอยู่จนสะเดิดตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเข้า ว่าอยู่ว่ามันตกแฮงปานนี้ คิดไว้อยู่ โอ้ย พู้น มาท่วมศาลาน้อยเลยทั้งพุ้นก็ดีพี่น้องเอ้ย นี่ยังตกบ่ทันเซาอยู่เด้นี่ ตายแล้วเนาะ คันฝนแนวนี้ วันที่ 20 สิบ่เซาอยู่บ่ฝนนี่ ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิจัดการดอก เดี๋ยวผมสิจัดการดอก ไปเวียกเจ้าโลด
สบายสะดวกนอนอยู่
โอ้ย พี่มันมาองกันอยู่ทางหลังพี่ ตัวไหนมันลงหนองบ่ทัน
ระเบิดคลองเลยได้หั่น
มันลงบ่ทันเนาะ
ระเบิดคลอง
บ่ ม้างเลยแม่นบ่
ระเบิดอีกตัวนี้ก็ได้ ลาวบ่สำบายคือพ่อใหญ่ คันลาว คันนั่นลาว โอ้ย ลาวตากฝนเลย
อ๋อ ไปเวียกเจ้าโลด บ่ยากดอก สิเมี้ยนดอกทางนี้ มันสิสวย
ปูน่ะเอาไปถิ่มที่ตู้ซักผ้าโลด บัดฝนเซา
ให้มันอันนั้นก่อน ให้น้ำมันลดก่อน เดี๋ยวสิจัดการให้เบิดละ
เดี๋ยวเอาตัวนี้มาแทน เอาตัวนี้
ครับ ครับ
นอนคนเดียว ไอ้อวยหัวไปจังซี่เด้อ
จ้า
มันจังถืกทิศผู้
พอดีล่ะ เขาขนกองขนหยังออกเบิดแล้ว พี่กองเขาขนออกมาพี่แล้ว
ของยังบ่หลายดอก สูดออกมา
ครับ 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 เดี๋ยวผมสิเมี้ยนเอาดอก
ห้องนอนเฮาใหญ่แต่ว่ามันใหม่
เดี๋ยวสิเมี้ยนเอาดอก สิได้ย้ายห้องแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สิได้ย้ายห้องแล้ว เซาแล้วเด้ มันก็ตกแน่บ่ตกแน่แล้วเด้ ขี้ไก่เดือนตัวนั้น ขี้ไก่เดือน งูดินบ่ เออ เอา บ่เป็นหยังดอก <laughs> ขึ้นรถพุ้นเจ้านั่น อย่าไปลำไรนะมัน <laughs> ปาดโธ่ ยังแหล่มาอีกอยู่เลยพี่น้องพุ้นน่ะ เนี่ยไปพุ้นยังเป็นอึมครึมอึมครึมมาพุ้น ยายมันก็ออกไปแล้ว ไปเฝ้าร้านแล้วบัดนี้ โอ้ย ตาย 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 น้ำเพียงเข่าเลยหม่องนี่ ใต้ล่างเวทีก็อยู่บ่ได้แนวนี้เนาะ สอดคือกันเนาะ ถ้าแม่นนั่นทีมงานอยู่ใต้ล่างเวทีก็อยู่บ่ได้พี่น้อง เปียกบัดนี่นะครับ ถ้าสมมติว่าทีมงานนั่น แดนเซอร์ทีมงานหยังเพิ่นผูกเปลนอนอยู่ใต้ล่างเวทีพอดีครับ เปียกคือกันนี่ก็ดี บ่ได้ ฝนแฮงนะครับ เบิ่งทีละยังครึ้มอยู่นะ ยังสิมาอีกอยู่เด้ โอ้ย ถ่ายน้ำลงจักหน่อยก่อนพี่น้อง สิได้ย้ายของบัดนี้ ย้ายห้องนอนแล้ว เนี่ย ปกติสินอนอยู่ห้องนี่ น้ำเข้าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ย้ายเข้าในพุ้นละ มันไหลบ่ทัน น้ำมันอั้น
เดี๋ยวบายพาสขึ้นก่อน
ขุด ขุดคักขุดแน่บาดนี้ รถตกหลุมบาดนี้
สร้างแล้ว
โอ้ย ฝนมาอีกแล้ว เข้าฮ่มก่อน
ขอแต่อย่าท่วม
โอ้ย จ่าล้านหน้าล่ามนอนแซ่บแล้ว เพิ่นได้นอนเฮือนสูงเด้ เพิ่นนอนเฮือนใหม่กับเมียเพิ่นน่ะคักแล้ว จ่าล้านหน้าล่าม ทางพี้มันสูงครับพี่น้อง มันก็บ่เป็นหยังแล้ว ทางพุ้นตี้มันต่ำ เป็นไดน้อ ห้องซ้อมห้องหยังเฮาเป็นแนวใดน้อ น้ำเข้าบ่ แน่ ทางนี้เพิ่นแห้งกินๆ อยู่บาดเนี่ย ห้องซ้อมห้องหยังนี่แห้งกินๆ อยู่ บ่มีอิหยังเลย น้ำบ่รั่วบ่ซึมมาซ้ำ ก็มีย้อยอยู่เป็นบางอันอยู่พี่น้อง สังกะสีเก่า บ่ถืกกลอง ถืกคีย์บอร์ด ถืกเบส ถืกกีตาร์ตั๊ว โอ้ย โอ้ มีย้อยอยู่หม่องหนึ่งอยู่พี่น้อง อันนี้มันรั่วนะมาสังกะสีดอกนี่ เอา ถือว่ากะบ่หลาย บ่คือจั่งในเฮือน ในเฮือนนี่สุดยอดเลย ใครอยู่เซฟตี้เพิ่นตัดก่อนน่ะ แสดงว่าต้องมีหม่องใดน้ำช็อตอยู่จักหม่องล่ะ เซฟตี้ตัดเลย โอ้ย ไมค์ข่อยคือวางตัวทีบแต่บัดนะ เฮ้ย น้ำท่วม น้ำท่วม พี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวพากันจัดการระบบน้ำสักครู่หนึ่ง ฝนเซาแล้วกะ คันน้ำเซาไหล ฝนคือสิบ่เซาดอก น้ำเซาไหลแล้วจั่งสิได้ย้ายห้องนอนใหม่พี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเลย ผ้าเสื่อผ้าหน้าแพรสิได้ปั่นใหม่เบิดแล้ว อยู่ในกะตะกร้านะครับ โอเค พี่น้องเนาะ คลิปนี้อัปเดตสู่พี่น้องเบิ่ง ฝนตกแฮงนะครับ ทาง สปป. ลาวเฮาฝนแฮงเป็นจั่งใดเนาะ พี่น้องทางไทยตกแฮงบ่เนาะนะครับ โอเค โอเค ไล่น้ำ ไล่น้ำบาดนี้ เอาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะ ห้องนอนจารย์หลอยมุ่นเอเล่เลย มื้อนี้น้ำเข้าได้คักหลาย สิได้กวาดน้ำออกพี่น้องบาดนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง